นี่ ก็เป็นดินแบบใหม่นะคะ ก็จะเอามาทำดูว่ามันจะดีไหมอะไรยังไง เห็นไหม น่ะรากเขาเดินแล้วเนี่ย ไม่หลุดนะไม่มีพินมาเสียบนะคะ ตอนแรกคิดว่าอีป้าพินมาเสียบไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้เสียบ มันก็ รากมันก็ติดแล้วไง รากงอกเร็วนะ พูดถึงรากมันก็งอกเร็วนะ เห็นไหม เนี่ย ดึงขึ้นมาอย่างเงี้ย มัน มันไม่ มันก็ มันไม่หลุดไง ถ้ามันดีอะไรยังไงก็ปีหน้าก็อาจจะใช้ ใช้ดินนี้ด้วย แบบทำ ทำแบบทดสอบไง ราคามันประมาณสี่สิบเยนน่ะ ก้อนหนึ่งนะคะ แต่เขาว่ามันจะมีไอ้ที่มันถูกกว่านี้ สามสิบเยนก็มีว่างั้น เออ มันจะถูกอะไรยังไงก็เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ถ้าราคานี้เราก็คิดว่าเราซื้อได้นะ มัน มันสะดวกเราไง ไม่ต้องไปล้างพอตโต้เสี่ยง เสี่ยงว่า เราจะล้างทำความสะอาดมันจะมีเชื้อโรคติดมาไหมอะไรเงี้ย แต่ไอ้ดินนะเนี่ย เขาบอกว่าเขาฆ่าเชื้อด้วยอุณหภูมิร้อยองศามาแล้ว คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีเชื้อโรค อะไรติดมาอะไรเงี้ย เขาอบแห้งฆ่าเชื้อมาอุณหภูมิร้อยองศามาแล้วนะคะ เขาบอกว่างั้น เราก็จะลองดูไง ว่ามัน มันดีไหมอะไรยังไง ก็ลองไม่ลองไม่รู้ อย่าไปเชื่อใคร ใครเขาพูด เราลองด้วยตัวเรานี่แหละดีที่สุด ก็ต้องลองกันต้องใช้เวลาเป็นปีอ่ะ ลอง ลองใช้แล้วก็ไปปลูก ปลูกแล้วมันงอกดีไหม ต้นใหญ่ไหม อะไรไหม มันเจริญเติบโตดีไหม เราก็จะได้ดูกันไง แต่ว่าอันเนี้ยมันดีนะ น้ำมันไม่ต้องใช้เยอะไง เพราะตัวนี้มัน มันซึม ซึมซับน้ำนะ มันก็มันคล้ายๆขุยมะพร้าวกากมะพร้าวประมาณนั้นอ่ะ เออ ประมาณนั้นนะ อืม ก็ ลองดูนะคะ ลองดูไม่ลองไม่รู้ ก็ผ่านไปสิบวันก็ประมาณนี้นะคะ ถ้ารากมันเดินดีมันติดดีมันติดแล้ว โอ้โหแบบดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ <laughs> นะ จริงๆ ไอ้ ไอ้ตรงที่มันรูลึกๆเนี่ย ชั้นประเภทเนี้ย เขาใช้ในการปลูก ไอ้ที่เขาเพาะเมล็ดมาน่ะ แล้วเขาก็เอามาใส่หลุมไอ้เนี่ย เพาะเมล็ดมามันจะเป็นถาดเล็กๆน่ะ เท่านิ้วก้อย นิ้ว นิ้ว นิ้วเราแหย่ลงไปได้เนี่ย แล้วก็เอามาไข มาเอามาให้มัน เอามาใส่ตรงดิน ดินก้อนไอ้เนี่ยไง ให้มันเจริญเติบโตไง แต่เราซื้อมาผิดประเภท <laughs> ก็มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะ <laughs> ก็ นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้ามีข้อมูลอะไรดีๆ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะ นะ สิบวันผ่านไปมันก็รากมันก็งอกแล้วมันก็ติดแล้วเนี่ย มัน มันเกาะแล้วรากมันเดินแล้ว โอ้ดีใจมากเลยเนาะ เอามาให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอะไรเงี้ยก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ